Mission to the Moon Podcast brought to you by ใหม่สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับประวิทยานุสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยว่าทำไมเราถึงชอบดูหนังสยองขวัญ สำหรับแฟนหนังสยองขวัญเนี่ยน่าจะดูเป็นประจำอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นแฟนหนังสยองขวัญเนี่ย พอนึกออกไหมฮะว่าครั้งเรื่องสุดท้ายที่เราดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งอะ รู้สึกว่าแบบแหมคุ้มค่าจริงที่ดูเนี่ย มันคือเรื่องอะไร คือของผมเนี่ยผมนึกได้เยอะมากเลยเพราะว่าผมเองไม่ได้เป็นแฟนหนังสยองขวัญโดยปกติ ไม่ได้เป็นช้อยส์แรกเลยด้วยซ้ำเนี่ยนะ แต่ว่าอย่างหนังสยองขวัญอย่าง Get Out เนี่ยนะเป็นหนังสยองขวัญใช่ไหม Get Out อย่างเงี้ยนะฮะหรือว่า The Skeleton Key พวกเนี้ยซึ่งเวลาผมได้มาดูเนี่ยคือหลังจากมันจะแบบ คนอื่นเขาดูไป 3-4 ปี 5 ปีแล้วอะไรเงี้ยเนื่องจากว่าไม่ได้เป็น แฟนหนังสยองขวัญแต่ว่า ทุกๆช่วงที่เราเห็นหนังสยองขวัญอยู่ในโรงเยอะๆนะฮะ หรืออย่าง ร่างทรงนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมตั้งใจว่าอยากดูมาก นะวันที่ผมอัดบันทึกเสียงเนี่ยซึ่งไม่รู้มันจะลงวันไหนเนี่ยนะฮะ ยังไม่ได้ดูนะยังไม่ได้ดูแต่ว่าช่วงที่ผมอัดเนี่ยวันนี้อัดบันทึกเสียงเนี่ยเป็นวันฮอลโลวีนพอดี นะครับช่วงนี้ก็หนังผีเพียบใช่ไหมหนังผีหนังสยองขวัญเนี่ยแต่ว่า หนังสยองขวัญเนี่ยมันทำ mechanic อะไรกับสมองเรา น่าสนใจไหมฮะ คือจริงๆมัน คือสำหรับคนที่ไม่ชอบเนี่ยนะฮะ หนังโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวแต่ไปด้วยฉากนองเลือดทำไมคนถึงชอบไปดูจัง นะฮะ หนังสยองขวัญจำนวนมากเนี่ยเป็นตำนานเยอะนะอย่างเช่นเรื่องล่าสุดที่ออกข่าวก็คือเรื่อง It นะฮะ คนไปซื้อตั๋วแบบโอ้โหต่อคิวยาวเหยียดเลยนะฮะ ได้รายได้ไป700ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะก็น่าจะเป็นหนึ่งในหนังสยองขวัญที่ทำเงินเยอะที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดเราตั้งคำถามว่าเอ๊ะพวกนี้มันน่ากลัวอย่างนี้เนี่ยปกติเราต้องวิ่งหนีไหมฮะคือมนุษย์เราถูกออกแบบมาให้หนีของที่น่ากลัวไม่ใช่เหรอทำไมเราถึงวิ่งเข้าหา หนังสยองขวัญนะฮะ ถ้าไปดูเรื่องนี้เนี่ยก็มี คนที่เป็นนักจิตวิทยาหลายท่านเขาพูดด้วยน่าสนใจนะครับบอกว่า มันมีเหตุผลในการอธิบายเรื่องนี้ได้โดยเฉพาะเมื่อมันเป็นภาพยนตร์ นะครับ บางทียิ่งน่ากลัวยิ่งถูกใจนะฮะ ความกลัวเนี่ยมันมาพร้อมกับความตื่นเต้นอันนี้คือข้อที่1ความกลัวมาพร้อมกับความตื่นเต้นนะครับเรารู้อยู่แก่ใจแหละว่าหนังก็คือหนัง ไม่ใช่ภาพจริงแต่ทำไมเวลาดูหนังสยองขวัญเนี่ยร่างกายและสารเคมีในสมองถึงตอบสนองราวกับว่า บางส่วนของมันจริง นะฮะ ดร.คริสตาจอร์แดนเนี่ยนะฮะก็เป็นนักจิตวิทยาท่านหนึ่งบอกว่าบ่อยครั้งเนี่ยสมองเราแยกไม่ขาด ไม่ใช่แยกไม่ออกนะแยกไม่ขาด คือมันไม่ได้ตัดชบเนี่ย ระหว่างจินตนาการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆตรงหน้า นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเวลา ผู้บรรยายสมมุติว่ามีคนเราฟังคนพูดอยู่แล้วเขาบอกว่า พูดถึงตอนกัดซีกมะนาวหรือผมพูดถึงตอน มีคนเอาส้อมขูดจานอะไรแบบนี้แม้มันจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงตรงนั้นแต่ความคิดของเราเนี่ยมันทำให้เรามีปฏิกิริยาได้คนอาจจะรู้สึกแบบ ถ้าพูดถึงมะนาวเราจะรู้สึกน้ำลายสออะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ อาการ สู้หรือหนีหรือที่เรียกว่า fight or flight response เนี่ย ก็เกิดขึ้นนะฮะเวลาเรารับรู้ถึงอันตรายที่เกิดขึ้นระหว่างการดูหนังเนี่ย สารเคมีในสมองต่างๆอย่างพวกอะดรีนาลีนเอนโดรฟินโดพามีนเนี่ยมันก็จะถูกหลั่งออกมาทำให้เราตื่นเต้นแล้วก็สนุกกับหนังไปสุดๆแบบที่ไม่ต้องไปเผชิญเหตุการณ์ที่น่ากลัวจริงๆอันนี้อาจจะอธิบายเรื่องว่าทำไมในโรงมักจะน่ากลัวกว่าก็เพราะว่ามันสมจริงมากกว่าดูอยู่ที่บ้าน นะฮะ ข้อที่2เป็นความรู้สึกชนะที่รอดมาได้นะครับ เมื่อตัวละครที่เราเชียร์ตั้งแต่ต้นเรื่องรอดชีวิตมาเนี่ยเราจะรู้สึกแบบโล่งใจและ มีการรู้สึกประสบความสำเร็จนิดๆราวกับเราเป็นผู้รอดชีวิต จริงๆทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรมากกว่าแค่ลุ้นกับเขาด้วยนะฮะ ดังนั้นแม้ว่าหนังจะน่ากลัวเนี่ยแต่ที่หลายคนติดใจก็เพราะความรู้สึกถึงความสำเร็จและโล่งใจและผ่อนคลายเมื่อได้มาดูตอนจบนั่นเองนะครับซึ่งหลายเรื่องก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะหลายเรื่องตอนจบนี่แบบ dark มากๆดร.แคทเธอรีนบราวน์โลนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์คณะประสาทวิทยาและ จิตเวชศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยโอไฮโอเนี่ยกล่าวว่าความมั่นใจที่เราได้มาตอนดูหนังจบเนี่ยบางทีมันทำให้เรากล้าทำอะไรหลายๆอย่างที่เรากังวลในชีวิตจริงด้วยเช่น ขอหัวหน้าขึ้นเงินเดือนหรือว่าพูดในที่สาธารณะนะครับ ราวกับว่าเราคิดได้ว่าหนังผีที่เราไปดูเมื่อกี้เนี่ยน่ากลัวกว่าเรื่องพวกนี้เยอะเลยน่ากลัวการขอขึ้นเงินเดือนเยอะเลยเป็นต้นนะครับ อันที่3เนี่ย คนชอบดูหนังสยองขวัญเนี่ยเพราะว่า อาจจะ ได้บทเรียนหรือว่าได้เรียนรู้การรับมือเรื่องแย่ๆนะครับหนังสยองขวัญเนี่ยให้เราได้เรียนรู้และจินตนาการว่าหากสถานการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นจริงๆเราจะหาทางออกอย่างไรเหมือนเป็นการเตรียมตัวล่วงหน้านะครับคุณโคลเดนสกิฟเนอร์นะครับ เป็นคนที่ศึกษาเรื่องของ comparative human development ที่ University of Chicago เนี่ยบอกว่า เขาเชื่อว่าคนที่ดูหนังสยองขวัญเยอะๆเนี่ยจะสามารถรับมือกับความไม่แน่นอนและความวิตกกังวลได้ดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบดูหนังสยองขวัญก็น่าจะดีใจนะได้ยินอย่างนี้เนาะ เมื่อไม่นานมานี้เขาได้ร่วมทำวิจัยเรื่องจริงหรือไม่ที่แฟนหนังสยองขวัญรับมือกับความเครียดที่มากับโควิด -19 ได้ดีกว่านะครับพอได้ฝึกทักษะเหล่านี้แล้วตอนดูหนังนะฮะแต่ว่างานวิจัยยังไม่ออกนะฮะเดี๋ยวออกเมื่อไหร่จะมีโอกาสจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องที่4เนี่ยเราชอบดูหนังสยองขวัญเพราะได้ค้นพบด้านมืดของมนุษย์นะซิกมันด์ฟรอยด์เนี่ยเชื่อว่าคนชอบดูกีฬาที่ใช้ความรุนแรงอย่างการต่อยมวย เป็นเพราะว่าเรามองตัวเองเป็นผู้กระทำไม่ใช่ผู้ถูกกระทำคือเป็นคน ต่อยชนะไม่ใช่คนที่โดนต่อยแพ้ สาเหตุที่เราชอบดูหนังสยองขวัญก็อาจจะเป็นด้วยเหตุผลเดียวกันนะครับในหนังหลายๆเรื่องเนี่ยพูดถึงการแก้แค้นของตัวเอกที่โดนรังแก นะโดนบูลลี่โดนกระทำเลวร้ายต่างๆนะ เรามักจะรู้สึกสะใจราวกับว่าเราเป็นคนลงมือเองนะฮะเชียร์ให้ตัวเอกเนี่ย เอาคืนจน เรียกว่ามองข้ามเรื่องศีลธรรมไปเลยหลายคนมีความเคยมีความรู้สึกแบบนี้เวลาดูหนังมาเฮ้ยไม่ต้องสนใจหรอกจัดการมันเลยมันแย่มากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหนังเรื่อง Carrie ที่หลายๆคนรู้สึก เข้าอกเข้าใจความรู้สึกของ Carrie ที่ถูกกระทำแล้วก็แอบเชียร์ลึกๆด้วยตอนเอาคืนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่5เนี่ยเราอาจจะอยากดูหนังสยองขวัญเพราะว่าได้เป็นคนฉลาดก็ได้นะฮะเคยรู้สึกหงุดหงิดไหมฮะ ต้องเคยแน่นอน หนังสยองขวัญไม่ชอบมีฉากแบบนี้ หงุดหงิดตัวละครน่ะที่แบบเฮ้ย ได้ยินเสียงแบบนี้ไปเปิดทำไมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ออกจากที่ซ่อนตัวทั้งที่ไม่ควรออกหรือว่าออกไปสำรวจบริเวณมืดๆนะครับ สิ่งที่เราคิดทันทีเลยเวลาเราเห็นไอเหตุการณ์ประเภทเนี้ยที่ซึ่งมันก็ชอบมีในหนังสยองขวัญมากเนี่ยนะฮะ เราจะคิดว่าถ้าเป็นฉันฉันไม่ทำแบบนี้แน่นอน แน่นอนนะครับตัวละครต้องทำพลาดบ้างเพราะว่าฉลาดไปหมดมันก็คงไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าการทำพลาดตัวละครบ้างก็ทำให้พล็อตเรื่องดำเนินไปอย่างตื่นเต้น แต่สำหรับคนดูอย่างเราที่มองจากมุมมองของบุคคลภายนอกเนี่ยเรารู้สึก ต่างกับตัวละครนิดนึงตรงที่เรารู้สึกฉลาดนะฮะและรู้ดีว่าถ้าเป็นฉันฉันจะไม่ทำแบบนี้ฉันจะซ่อนให้ดีขึ้นฉันจะวิ่งเร็วขึ้นฉันจะไม่ส่งเสียงดัง เวลาไอ้ตัวร้ายพลาดท่านะฮะ แล้วฉันเอาของไปทุบหัวมันจะทุบมันให้ตายไม่ใช่ทุบแค่มันสลบไปแล้วเดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นมาใหม่อะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ โอกาสในการคิดได้อย่างอิสระนี่เองทำให้เราสนุกกับจินตนาการไปด้วยขณะดูหนังนะครับหรือว่าหลังจากดูจบนะฮะ ข้อที่6เนี่ยเพราะ หลายครั้ง ได้พูดประเด็นที่คนไม่กล้าพูด ในหนังสยองขวัญนี่จะมีเรื่องนี้บ่อย หนังสยองขวัญหลายเรื่องเนี่ยถ้าดูลงไปจริงๆแล้วเนี่ยเรา จะเห็นว่ามันเป็นประเด็นเรื่องของการเสียดสี ปัญหาสังคม หรือสะท้อนความกลัวลึกๆเรื่องที่เราไม่อยากพูดนะฮะ แล้วมันหรือพูดแล้วรู้สึกมันจะล้ำเส้นมาก แต่ว่าหนังสยองขวัญเนี่ยใช้การเล่าผ่านอีกเส้นเรื่องหนึ่งใช้สัญลักษณ์เพื่อตีความ ทำให้คนเห็นภาพมากกว่า แล้วก็เข้าถึงประเด็นได้ง่ายง่ายกว่านะฮะเกิดการพูดคุยถกเถียงกันได้แบบเปิดเผยมากกว่า อย่างหนังคลาสสิกเรื่อง Frankenstein ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความกลัวต่อพัฒนาการของวิทยาศาสตร์ในสมัยก่อนนู้นนะครับหรือเรื่อง Get Out ที่ผมบอกเนี่ยนะฮะ Get Out เนี่ย ชัดเจนเนาะนะฮะ มันเป็นเรื่องที่พูดถึงเรื่องความไม่เท่าเทียมกันของสังคม การ label ผู้คน แล้วก็ปัญหาเรื่องของ racism การเหยียดสีผิว ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้ชาวอเมริกันแอฟริกันอเมริกันหลายคนเยอะมากๆเลย ต้องใช้ชีวิตอยู่บนความกลัวนะฮะประเด็นนี้ อาจจะพูด คือจริงๆมันซับซ้อนมากนะฮะเรื่อง racism มันมีประวัติระยาวนานมากมายมากมาย แต่พอทำเป็นภาพยนตร์เนี่ยปัญหาต่างๆ ถูกถ่ายทอดออกมาอย่างน่าสนใจ แล้วทิ้งให้ผู้ชมเนี่ยไปคิดต่อไปถกเถียงในวงกว้างมากขึ้นนะครับ เป็นวิธีการสร้างการตระหนักรู้แบบหนึ่งก็ได้นะฮะดังนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าภาพยนตร์สยองขวัญมีอะไรมากกว่าพวกเสียงน่าขนลุกนะฮะมุมกล้องที่ชวนสงสัยพล็อตเรื่องเครียดๆแล้วก็ฉาก jump scare ฉากตุ้งแช่เนี่ยนะฮะ ที่ทำมาหัวใจแทบวายเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันสะท้อนความเป็นมนุษย์ได้เยอะมากเลยทีเดียว สำหรับแฟนหนังประเภทนี้คงเข้าใจอยู่แล้วล่ะว่าทำไมตัวเราถึงชอบนะฮะส่วนคนอื่นที่อาจจะไม่ได้เป็นแฟนหนังสยองขวัญมากนักเนี่ยก็อาจจะ เข้าใจมากขึ้นนะครับใครมี เหตุผลเรื่องอื่น หรือว่ามีข้ออื่นมาแชร์กันในคอมเมนต์นะฮะส่วนคนที่ไม่ชอบดูนะครับลองเปิดใจดูสักเรื่อง2เรื่องไหมนะฮะบางทีเราอาจจะชอบดูมากขึ้นก็ได้หนังสยองขวัญมีหลายประเภทนะครับผมไม่ชอบไอ้ประเภทแบบ ที่เน้นความโหด แบบโหดๆแบบอย่างนั้นนะไม่แต่ว่าหนังสยองขวัญที่มันมีพล็อตที่ผมรู้สึกว่าสนุกอย่างเช่น Skeleton Key เนี่ยโหแบบชอบมากนะผมว่า คือหนังในหนังสยองขวัญแน่นอนมันต้องมีความโหดอยู่บ้างในบางมุมเนาะแต่ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องแบบโหดเลือดสาดตลอดทั้งเรื่องก็ได้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันพอพล็อตเรื่องดีมันก็น่าสนใจมากเช่นกันนะฮะ ยังไงลองมาแชร์กันในคอมเมนต์นี้ ในพอดแคสต์ EP นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึกล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง